โบ๊ะเฮ้ยเอาแล้วหมุนหมุนหมุนเฮ้ย
พี่ว่ายังไงอ่ะ
ย่อย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไปทำไอ้สงขลาไอ้เพชรจัดการ
จ้าจ้า
เชิญคณะกรรมการด้วยนะฮะ
เฮ้ย ครับผม
มารับสังฆทานด้วย
แล้วก็นับ1 2 3หมดเวลานะ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บอกเห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังมองเห็นหน้าอายสาวสาวคนอื่นก็บอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจร้ายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นได้มาบ้านนี้สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ
กลับไป
เดี๋ยวใจเทจนว่ายังเทนางก็แก่จะรอบ่เห็นหันมาพออายบ่รู้ไอ้น้ออยู่ข้างเด้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออาอยู่ข้างเด็ก
อเด้งดึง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 
โอ้ย
อเด้งดึง
กลับไป
อเด้งดึง
โอ้ย
อเด้งดึง
ไม่เคิร์ฟ
อย่าไปเคิร์ฟพระเจ้าค่ะ
กลับไป
อย่ากลับเพคะองค์หญิง
ตกตะลึงไอ้นี่ผู้แล้ว
จะหยุดหรือไม่หยุด
ผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้วใจแผ่วให้ว่าเศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด็กดื้อ
จะหยุดหรือไม่หยุด ไป จะหยุดหรือไม่หยุด
ตกตะลึงน้องมา
ไม่หยุดอย่างนั้นเหรอโถไป
สัญญา บ่เห็นอาย
บอกให้หยุดเลย
บ่เห็นอาย
จะหยุดหรือไม่หยุด
สอยสอยพี่น้องเอ้ยสอยสอย
ไอ้ที่หายไม่ใช่
ไม่หยุด
ไม่กลับเพคะองค์หญิงยังไงก็ไม่กลับ
หมอลำ
จะหยุดหรือไม่หยุด
ไปเลยค่ะ
จะหยุดหรือไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหม พี่ตักเตือนเจ้าคำพูดเจ้าไม่ฟังขอโทษนะไม่อยากทำ
ไปอุ้ยอุ้ย
องค์หญิง องค์ชายทำไมรุนแรงจัง
นางเอกสู้มือ
บอกแล้วไม่อยากทำ
อย่าเลยพระองค์อย่าเลย
สาวหินเหล็กไฟ ให้แฝง ไหน ลองชี้แจงเปิดใจ เราเป็นคู่มั่น กันใช่ไหม ขันหมากอยู่ใน เหล่านี้ ขุดหลุมจนท้อ รอพ่อบุญทุ่ม ไม่เอาเสาลงหลุม สักท
ไอ้
โอ้โห
ี
บอย
ดูถูก
สวยว่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวสาวกำลังหล่ออยู่
บอกพี่ไม่โอเค
ไอ้บอยสวยเหลือเกินว่ะ
คนนู้นเหรอ
ใช่น้องแนนนะ
เห็นแพรวพราว มาออดมาออดลิเกเลิกก่อน ตันเอา เล่นตามเรื่องเครื่องพ่อแล้วเรา รักสันนำมาเฝ้า ริบรี รักฟันพระถวย เหมือนกล้วยทอด อยากจะสวมกอด สักท
อย่านะพระองค์ท่าน
ี
สรุปแล้วจะแต่งไม่แต่ง
ไม่แต่ง
จะแต่งหรือไม่แต่ง
ไม่แต่ง
จะแต่งหรือไม่แต่ง
มึงจบ
ไม่แต่ง
ถ้าไม่แต่งวันนี้สุมายาไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับอย่างนั้นเหรอ
เอาดิจูบเลยจูบเลยเอาดิ
เอาแล้วเอาแล้ว ดูปากกระทักลิ้นไก่
พอ
จูบเลยทำไม
ไม่ อย่าเพิ่งนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ครั้งที่แล้วใช่ไหม
เออ
ทำไมอ่ะ
พอเขาตบผมทำไง
อ่าฮะ
ผมจับคุณผมจูบจ้ะ
เออ ใช่
อ่าฮะ
จูบ
จูบเลย
นี่แสดงว่าคุณอะมาเวทีผม
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
แต่ใจคุณออดแอบเพราะกลัวดราม่ากลัวจะไปกระทบนู่นนี่คุณไม่โฟกัสว่านี่คุณแสดงอยู่นี่มันพื้นที่ลิเก
อ่าฮะ
คุณไปรู้สึกว่าเดี๋ยวดราม่าเกิดแล้วไปกระทบที่บ้านหรือเปล่าตรงนี้นี่การแสดงครั้ง
ถูก การแสดง
ฉะนั้นแล้วองค์หญิงอย่าไปยอม
ที่แล้วผมสมบทบาทไป มันเอางี้ดีกว่าถ้าไม่กล้า
ไม่กล้า
อ่าฮะ
คุณตบผมหอมได้ปะล่ะ
ไม่ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อะไรกัน
จูบให้มันเร็วๆไปจะได้รีบกลับตอนนี้อยากกลับบ้านแล้ว
ใช่ไหมคะองค์หญิง
ไม่กล้าใช่ไหม
จูบไปเลย
ดูตัวอย่างไหม
จูบเลยค่ะ
ฮะ
จูบเลยค่ะองค์หญิง
อะไร
ดูตัวอย่างไหม
ฮะ
ตัวอย่างอะไร
ร้อนนะเนี่ยตอนนี้
ไหนทำเป็นตัวอย่างสิ
เบส
เอาหนีกูซะแล้ว
เบส
จะทำอะไรก็รีบทำนะมันร้อน
เบสถ้าเกิดเขาเกรงใจอายมึงให้กูจูบก็ได้
ฮะ โอ้ยมึงไม่ต้องไอ้หมาย
เอางี้คือตอนนี้ใจคือไม่กล้าใช่ไหมถ้าไม่กล้าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพอตบปุ๊บใช่ไหมตบปุ๊บ คุณวิ่งไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าดราม่ามันเกิดอยู่แล้วล่ะอะไรเนี่ยแต่ถ้าคุณคิดว่าโฟกัสตรงนั้นไม่โฟกัสตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนะไม่เป็นไร
ใครอยากให้จูบขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
ไม่ทุกคนอย่าไปบังคับถ้าเขาไม่ได้เขาเป็นผู้หญิงถ้าผมเป็นผู้ชายอ่ะมันไม่ผิด
เดี๋ยวนะ
เจ๊เชื่อผมจูบไปเลยดราม่าไม่
นะฮะ
ฟังนะฟังนะ
ต้องกลัวให้เขามาด่าผมเอา
ถ้าไม่แน่จริงไม่มักหาถึงชัยนาทเราจะบอกให้
เดี๋ยว ถ้าไม่เกรงใจพ่อนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์ได้พ่อพี่จูบไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ก็พ่อเขียนบทอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวผมคุยกับพ่อได้
ใครอ่ะลบอ่ะลบไปนอนนะ
โอ้พ่อกู
พ่อหัวหน้า
เอางี้ไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าไม่เป็นไรจะกลับหรือไม่กลับ
ใครบอกให้พ่อเขียนบทนี้ถามหน่อย
ฮะ
ไม่พ่อไปพ่อเขียนบทให้หนูหอมเขาอะ
ไม่ต้องพูดอ่ะถ้าไม่ทำไม่เป็นไรก็แค่แบบหลอกๆก็ได้หลอกๆก็ได้
เดี๋ยวจะให้เขาดูถูกเหรอไม่ได้นะ
เอาดิ เอามา
เอาจะจูบไม่จูบไม่งั้นอาอิด
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
รู้แล้วว่าใจเต้นอยู่ตอนนี้ แต่ต้องจะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับอย่างนั้นเหรอ
โมเฮ้ยเอาแล้วหมุนหมุนหมุนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
อ้าว ยืนค้าง เร็วๆพง
อะไรกัน
นี่ขอถามคำหนึ่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
กัน มึงจะเลิกสว่างไง
ไปเถอะยืนกันเป็นกระบวนอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
อะไร
กูอยากเล่นเรื่องนี้อีก
โอ้โห
ไปตามไป
ไปเถอะพ่อไปหางานให้ได้ก่อนเถอะ